เขาว่าสาวเลยจดําเขาว่าสาวเลยจดําไไปอยากเข้านําําນเจົ້າบລีຮວนຸมลเອົາมาเกียวยันเจบาะเดียวมามองไออยาก จกบจองแม่นวลระอองน้องมาชิดเซยอยากจะไปเป็นเคยกุนุมบองเลยรัตติกาบานปนุ่งเบองเลยรัตติกาดานตัวพี่นี่เป็นคนสัญจรตัวพี่นี่เป็นคนสัญจรที่พักที่นอนรอนเลมาสูห้วยแท่ได้แม่ยอดสเสนียังขานเาวาดั่ทชายตะวันไอไปพบผ่านสาวผูกกดึงสาวนะเฮว เส้นถึงมุนพี่ไม่ถึงสาวังสะพงผู้มันสูงเพียงฟ้าเจ้าสวนญาป้ามากัมากทว่าบอกควรน้ัวเม่นหลงเดนแดนเดนเดคดนแดนดนแด,นดผู้แล้ว่าเป็นคมตกถึงยำเจืบฝ่ายน้ำลายฝ่ายเจ้าของอยากเป็นเคยสารน้องเม่นอง แม่น้องขันแม่น้องแม่น้องเจ็่ายใส่กระท้อได้บ่นอนอสาวบังเลยพี่อยากเป็นเคยเจ้าเมืองเจ้าโฮ่บัดนี้ครับ